เขมรถึงกับกรี๊ดเมื่อสื่อเขมรรายงานว่าประเทศไทยอยู่ในอันดับที่สี่ของประเทศที่ชาวจีนต้องการที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์รองจากออสเตรเลีย แคนาดาและสหรัฐอเมริกาโดยผู้บริโภคชาวจีนส่วนมากมีความสนใจในอสังหาริมทรัพย์ของไทยเนื่องจากมีราคาที่น่าสนใจและสามารถทำกำไรจากการลงทุนได้โดยเฉพาะคอนโดมิเนียมหรูทำเลดีในกรุงเทพมหานครครับเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับสื่อเจ้าใหญ่ของทางกัมพูชาอย่าง เค บี เอ็น News Plus ได้รายงานเป็นสถิตินะครับว่ามหามิตรของชาวกัมพูชาอย่างประเทศจีนนั้นชาวจีนส่วนใหญ่สนใจที่จะซื้ออสังหาริมทรัพย์ในไทยมากกว่าในกัมพูชาและจัดอยู่เป็นอันดับที่สี่ของความต้องการในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ของชาวจีนรองจากสหรัฐอเมริกาแคนาดาและออสเตรเลียนะครับแน่นอนเลยครับว่าเมื่อมีข่าวออกมาแบบนี้นะครับชาวกัมพูชาส่วนใหญ่ที่มองว่าจีนเป็นมหามิตรนั้นถึงกับรับไม่ได้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ของไทยเรานะครับกำลังเจริญเติบโตและมีแนวโน้มที่จะกลับมาดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นหลังจากสถานการณ์โควิดแต่แน่นอนว่าประเทศไทยเราเองก็มีมาตรการในเรื่องของการกีดกันป้องกันในการซื้อที่ดินไม่ให้ตกเป็นของชาวต่างชาตินะครับแต่ก็ยังมีกฎหมายที่ให้ขายอสังหาริมทรัพย์อื่นๆเช่นคอนโดมิเนียมให้กับชาวต่างชาติได้โดยมีเงื่อนไขที่จะต้องปฏิบัติตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแตกต่างกับทางกัมพูชาที่พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะพยายามดึงดูดทุนจากจีนเข้ามาไม่ว่าจะเป็นการให้สัมปทานระยะยาวการขายที่ดินให้กับชาวต่างชาติได้เพื่อดึงดูดการลงทุนแต่เหมือนว่ารัฐบาลของฮุนเซนพยายามจะทำแบบนี้มากเท่าไหร่แต่การลงทุนในกัมพูชาส่วนใหญ่กลับเป็นทุนสีเทามีการเรียกรับผลประโยชน์จากภาครัฐทำให้เกิดผลกระทบกับชาวบ้านชาวกัมพูชาได้รับความลำบากได้รับความเดือดร้อนแล้วก็มีข่าวเรื่องของการบุกรุกป่าและการละเมิดสิทธิมนุษยชนด้วยนะครับหลังจากสื่อกัมพูชามีข่าวนี้ออกมานะครับก็ทำให้ชาวกัมพูชาที่ได้เข้ามาอ่านข่าวรู้สึกรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้เดี๋ยวเราไปดูความคิดเห็นของพวกเขากันครับว่าพวกเขาจะมีความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับโดยท่านแรกเขาบอกว่าหลังจากดูวิดีโอของคุณแล้วอยากให้คิดเสียใหม่ถึงผลประโยชน์มหาศาลที่เราจะได้รับจากมหามิตรชาวจีนสื่อไทยพยายามเผยแพร่ข่าวร้ายเกี่ยวกับจีนเมื่อมหามิตรจีนมาลงทุนในกัมพูชาแต่สุดท้ายไทยแอบกอบโกยผลประโยชน์เมื่อจีนพยายามลงทุนในไทยคนไทยกลับมีแนวคิดแง่ลบกับจีนโปรดคิดเสียใหม่เถอะเพื่อไม่ให้เสียผลประโยชน์โดยไม่รู้ตัวขณะนี้ประเทศต้องลงทุนและต้องการการลงทุนจากจีนรวมถึงการลงทุนจากตะวันตกชาวกัมพูชาท่านนี้เขาก็บอกว่าคนกัมพูชาเองต้องคิดเสียใหม่เลยนะครับหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับโดยเขาพูดเชิงประชดว่าคิดได้ถูกต้องแล้วท่านต่อไปครับเขาบอกว่าว่าแล้วทำไมเขมรถึงเลียจีนจังความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นชาวไทยอีกหนึ่งท่านที่เข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้นะครับโดยเขาบอกว่าเอาไปให้หมดเลยค่ะไทยไม่อยากได้อะไร ไทยอยากเป็นเจ้าของตลาดการค้าของประเทศตัวเองไม่อยากให้จีนมาฮบเอาอะไรไปเลยค่ะพ่อค้าแม่ค้าจีนเชิญเขมรเอาไปให้หมดเลยว่าแต่ว่าจีนเขาอยากลงทุนที่เขมรไหมอะคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเพจนี้ไม่กล้านำเสนอข่าวของประเทศตัวเองกลัวโดนฮุนเซนอุ้มไปนอนคุกเลยเสนอแต่ข่าวไทยทดทดทดโถ ความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชาโดยเขามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าถ้าเรื่องการกดขี่น่ะเขมรก็ไม่แพ้ใครหรอกชาวเขมรทั้งหลายโปรดระวังหาที่ปลอดภัยการรักษาพยาบาลที่ดีเศรษฐกิจที่ดีทำธุรกิจที่ถูกต้องไม่คดไม่โกงความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่าทำไมเงียบจังหลังจากนั้นก็มีชาวไทยอีกท่านหนึ่งเข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าน่าจะเป็นสัญญาณเตือนอะไรบางอย่างพวก ไอ โอ ไม่ค่อยทำงานตั้งแต่กรณีมาตรการแรงงานของไทยก็เริ่มเงียบพวกเพจอาเซียนต่างๆหันไปเล่นข่าวอินโดมาเลแทนความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขาบอกว่าต้องยอมรับความจริงลองคิดดูระหว่างกัมพูชากับไทยคุณคิดว่าจีนจะช่วยใครหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่าช่วยไทยสิเพราะไทยไม่เคยเนรคุณใครอีกท่านหนึ่งนะครับเป็นชาวไทยที่เข้ามาตอบกลับชาวกัมพูชาท่านนี้นะฮะเขาบอกว่าเราเคยช่วยเขมรลี้ภัยและรอดตายจากเขมรแดงดูเขมรทำกับไทยวันนี้สิหลังจากนั้นก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบกลับนะครับโดยท่านนี้เขาบอกว่าจีนช่วยเหลือประเทศใดๆที่ได้ประโยชน์แก่จีนมากที่สุดคนไทยล้อเลียนชาวกัมพูชาว่าชาวกัมพูชาได้รับอิทธิพลมาจากจีนแต่ลืมไปว่าพวกเขากำลังถูกจีนกลืนกินอยู่คอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขาบอกว่ากรุงเทพคือเมืองที่ชาวต่างชาติมาเยือนมากที่สุดในอาเซียนคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าประเทศไทยไม่เคยมีศึกสงครามเหมือนเขมรก็ไม่แปลกที่ไทยจะพัฒนากว่าเขมรหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าอย่ามาอ้างเกี่ยวกับสงครามฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเองเลยหัดอายเขาบ้างหลังจากนั้นชาวกัมพูชาเจ้าของคอมเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าไทยนั่นแหละที่ต้องอับอายชอบขโมยของเขมรประเทศไทยเป็นประเทศโจรและยังมีคนแอบอ้างมากขึ้นเรื่อยๆคนไทยไม่ยอมที่จะรับความจริงไม่ละอายใจเลยโจรไทยพอมีอะไรไม่พอใจก็จะพูดแต่เรื่องเขมรแดงเพราะไทยไม่เคยรบกับใครหลังจากนั้นชาวไทยท่านเมื่อสักครู่นะครับก็มาตอบกลับบอกว่าแล้วเขมรเล่าเคยรบชนะใครบ้างความคิดเห็นต่อไปนะครับเป็นของชาวกัมพูชาครับโดยท่านนี้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าเฮ้ยมีความสุขมากไหมเวลาที่โดนกระสุนพยายามอย่าดูถูกกัมพูชาให้มากไม่งั้นจะโดนกระสุนของเขมรความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าฮุนเซนควบคุมอำนาจมากว่า สี่สิบ ปีแล้วทำไมประชาชนเขมรหลบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายเข้ามาทำงานในไทยอีกประชาชนเขมรมีแค่สิบเจ็ดล้านคนประเทศเล็กนิดเดียวการบริหารจัดการย่อมเป็นเรื่องง่ายแต่ประเทศกลับยังด้อยพัฒนาและยากจนติดอันดับโลกคนเขมร สมควรที่จะประท้วงโค่นล้มผู้นำได้แล้วความคิดเห็นต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขามาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่าสำนักข่าวไทยเหรอจ๊ะฮ่าฮ่าฮ่าเห็นมีแต่ข่าวไทยเสนอไปน้ำตาไหลไปคอมเมนต์ต่อไปเป็นของชาวไทยนะครับเขามาแสดงความคิดเห็นเป็นภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าทำไมกัมพูชาไม่มีข่าวในประเทศเหรอถึงต้องเสนอข่าวแต่ข่าวของเพื่อนบ้านหรือว่าเพราะสื่อของเขมรโดนจำกัดเสรีภาพหลังจากนั้นก็มีชาวไทยเข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าเขมรมันอิจฉาไทยน่าสมเพชหลังจากนั้นชาวไทยเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่าใช่ข่าวในประเทศไม่ค่อยมีเพราะสื่อมันถูกควบคุมและจะเสนอข่าวอะไรก็ต้องดูไม่ให้กระทบฮุนเซนไม่งั้นก็จะโดนฮุนเซนสั่งปิดประชาชนที่อยู่นอกประเทศด่าฮุนเซนอย่างกับหมาส่วนประชาชนในประเทศก็พูดอะไรไม่ได้ต้องเงียบอย่างเดียวหลังจากนั้นชาวไทยท่านเมื่อสักครู่ก็มาตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่ากลัวฮุนเซนกันจนหัวหดมีที่ไหนมีนายกคนเดียวมาสี่สิบแปดปีขี้ขลาดมากไม่กล้าต่อต้านอะไรเลยหลังจากนั้นชาวไทยเจ้าของคอมเมนต์เขาก็มาตอบกลับนะครับเขาบอกว่าถึงบอกไงว่ามันกลัวสื่อต่างประเทศแม้แต่สื่ออาเซียนยังพูดว่าเขมรคนเขมรทำให้เขมรตกต่ำยากจนและคนที่ทำก็คือฮุนเซนแต่ไม่มีใครกล้าพูดครับและนั่นก็เป็นเรื่องราวที่แอดนำเอามาฝากกันในวันนี้นะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นการแปลด้วยโปรแกรมอัตโนมัตินะครับหากมีข้อความใดที่แอดอ่านผิดไปแปลผิดไปหรือสรุปใจความผิดเพี้ยนไปไม่ตรงกับเจตนารมณ์ของผู้โพสต์ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ